ทำอาชีพอะไรนะคะเคสนี้น้องรุธทำอาชีพอะไรเอ่ย
เอ่อขายไก่ย่างครับผม
ขายไก่ย่างเป็นพ่อค้า
ครับ เป็นพ่อค้าครับผม
ขายเล่เหรอคะหรือขายยังไง
ขายเล่ครับผม
ก็คือมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเลยถูกไหมคะเคสนี้น้องเป็นพ่อค้าไก่นะคะก็คือมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายประจำอยู่ที่ไหนเอ่ย
ใช่ฮะใช่ฮะ เอ่อหน้าวัดสามงามครับผมเช้าครับผม
ตอนเช้า ใช่ไหมคะตอนเช้าอยู่วัดสามงามแล้วหลังจากขายหมดหรือขายขายกี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อหกโมงเช้าถึงแปดโมงครับผม
หกโมงเช้าถึงแปดโมงนะคะขายประจำอยู่วัดสามงามแล้วหลังจากแปดโมงไปไหนต่อ
ก็เล่ตามหมู่บ้านนะครับผมครับผม
เล่เลยใช่ไหมคะน้องก็ขับมอเตอร์ไซค์เล่เลยนะคะ
อ่า
เคสนี้ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเจอพี่หน่อยให้แฟนเป็นคนโทรมาใช่ไหมเจอพี่หน่อยจากที่ไหน
ใช่ครับผมใช่เอ่อทาง YouTube ครับผม
แล้วเพราะอะไรถึงคิดว่าเอ้ยมาหาพี่หน่อยแล้วน่าจะออกรถได้
อ๋อก็คงจะคิดว่าว่าผ่านนะครับผม
<laughs> เคสนี้นะคะน้องเนี่ยเป็นพ่อค้าขายไก่ย่างนะคะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายรถเล่เลยค่ะและที่สำคัญน้องรุธเนี่ยมาหาพี่หน่อยเนี่ยเคสนี้เนี่ยเรามีประวัติกู้หรือผ่อนอะไรมาไหม
<laughs> ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยไม่มีเครดิตเลยใสๆเลยนะคะกิ๊กๆเลยแล้วที่น้องรุธมาเนี่ยเครดิตไม่มีเอกสารมีอะไรมาบ้าง
ไม่มีเลยไม่มีเครดิตเลยครับผม ครับ เอ่อมีใบ
บัตรประชาชน
สลิปบัตรประชาชนกับ
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านครับผม
statement มีมาไหม
เอ่อมีใบซื้อซื้อของฮะ
ซื้อไก่
ซื้อไก่ฮะใช่ฮะ
อ่าแล้ว statement มีเดินไหมคะ
ไม่ไม่มี
ไม่มี
ครับผม
ถูกไหมเท่ากับเคสเนี้ยค่ะน้องมีแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็บิลซื้อขายไก่แค่นั้นเอง statement ไม่มีเดินเพราะอาชีพพ่อค้าเนี่ยเป็นเงินหมุนอยู่แล้วไม่ค่อยได้มีเงินเดินบัญชีอยู่แล้วเครดิตน้องก็ไม่มีและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเคสเนี้ยน้องรุธเนี่ยมีคนค้ำไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ไม่มีฮะ
ไม่มีด้วยซื้อคนเดียวเลย
ครับ ซื้อคนเดียวครับ
ไม่มีคนค้ำโหสุดยอดมากๆเลยค่ะต้องบอกว่าเคสแบบนี้นะคะถ้าคุณเป็นเคสที่ดูแล้วเนี่ยทำอาชีพแบบนี้พ่อค้าไก่ย่างนะคะขายขายวิ่งเล่เลยเนี่ยก็สามารถที่จะมีรถขับได้เพียงแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยพูดความจริงเน้นความจริงเคสนี้ค่ะน้องรุธเนี่ยเคยไปจับที่ไหนมาก่อนแม้ก่อนมาหาพี่
<laughs> ไม่ฮะมาที่นี่ทีเดียวเลยฮะ
ไม่มี เพราะอะไรถึงคิดว่ามาที่นี่แล้วได้รถแน่ๆ
ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพิ่งมา
<laughs> มั่นใจต้องบอกว่ามั่นใจเคสเนี้ยค่ะน้องเนี่ยมั่นใจว่าเฮ้ยมาหาพี่หน่อยแล้วเนี่ยน่าจะช่วยได้นะคะคุณคิดดูง่ายๆอาชีพแบบเนี้ยถ้าถามว่าจริงๆแล้วค่ะต้องใช้คนค้ำไหมอาจจะต้องมี
ครับผมมั่นใจครับผมมั่นใจ ใช่ครับ
เครดิตก็ไม่มีถูกไหมคะแล้วก็เป็นอาชีพที่ขายไก่ขายเล่พ่วงข้างด้วยแต่ที่สำคัญค่ะวันนี้น้องมารับรถเนี่ยโตโยต้าวีโก้นะคะต้องแบบเป็นวีโก้แชมป์ด้วยปี
ใช่ครับ
สองพันสิบสี่ สวยๆเลยอ่าน้องรุธเดินทางมาจากที่ไหนคะ
นครปฐมครับผม
อยู่ตรงไหนของนครปฐม
เอ่ออยู่เอ่อดอนตูมครับผม
ดอนตูมแล้วพักบ้านเช่าหรือบ้านตัวเอง
บ้านเช่าครับผม
อยู่บ้านเช่าด้วยนะคะโอ้โหพักบ้านเช่าเครดิตไม่มีคนค้ำไม่มีพ่อค้าไก่ยะขายไก่ทอดหรือไก่ย่าง
ครับ ไก่ย่างครับผม
ขายไก่ย่างนะคะวิ่งเล่เลยซื้อคนเดียวไม่มีคนค้ำพี่หน่อยมาหาพี่หน่อยจับจบง่ายๆเลยนะคะของน้องรุธเนี่ยมาเจอพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดดูแลเป็นยังไงบ้าง
ก็ดูแลดีครับผมโทรหาตลอดครับผม
โทรหาตลอดไหม ให้ความร่วมมือตลอด
ใช่ครับ
แล้วเขาโทรหารู้ๆก็ให้ความร่วมมือตลอดถูกไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
สุดท้ายแล้วอะค่ะถ้าใครที่ดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะแล้วอยากให้พี่หน่อยช่วยทำเคสให้ให้พี่แจ๊สช่วยทำเคสให้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาทางไหนอาชีพแบบไหนไม่ชัดเจนยังไง ลองโทรมาปรึกษากันดูก่อน ถ้าทำได้พี่หน่อยจะย้ำทุกเคสว่าเราจะช่วย แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียเวลา เพื่อไม่ให้ลูกค้าเดินทางมาแล้วเนี่ยเสียเวลากับทางร้านเราแน่นอนค่ะ ใครที่จะมาหาพี่หน่อยนะคะ เต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต มาไม่ถูกยังไงสามารถโทรหาพี่หน่อยได้เลยค่ะ พี่หน่อยยินดีที่จะให้ข้อมูลลูกค้าทุกๆท่านค่ะ